สวัสดีครับ เป็นยังไงบ้างครับเช้าวันนี้มีความสุขดีไหมครับ
ดีครับ
ทุกคนจะมีความรู้สึกว่ามีความสุขก็ต่อเมื่อ รู้สึก พอใจนะฮะสบายใจแม้ว่าในสิ่งนั้นอาจจะไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับบางคน ที่ มีสิ่งเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ว่าเป็นความรู้สึกสบายใจและพอใจกับสิ่งนั้นก็มีความสุข นะครับในขณะที่บางคนอาจจะมีอะไรมากมายนะครับแต่ว่า มีความรู้สึกว่ายังต้องการอยู่ยังอยากได้อีกนะครับก็ยังกระวนกระวายยังจะต้อง ขวนขวายนะฮะดิ้นรนแสวงหาความพอใจนั่นแหละนะครับเป็นแนวทางที่ทำให้เรารู้สึกว่า อยู่ได้อย่างสบายอกสบายใจและมีความสุขนะครับเหมือนกับตอนที่ ฝนตกนะฮะสำหรับคนที่พอใจว่าเออจะได้มีน้ำ ในการอุปโภคบริโภคก็มีความสุข นะครับในขณะที่คนกำลังขายข้าวขายของอยู่ฝนตกลงมาอาจจะทำให้เกิดความรู้สึกว่าแหมไม่น่าฝนตกเลยก็อาจจะไม่มีความสุขเพราะรู้สึกไม่พอใจกับฝนที่ตกลงมาในชีวิตนี้มีทั้งช่วงที่แดดออกฝนตกนะครับฤดูที่แตกต่าง มีกันทุกคน อยู่ที่ว่าเราจะพึงพอใจกับบรรยากาศนั้นอย่างไรขอให้ทุกคนมีความพอใจเพื่อจะได้มีความสุขนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ